สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูธิดาอีกครั้ง ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเรากล่าวคำทักทายกันก่อน พร้อมนะคะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวป่ายามค่ำคืน สวัสดีพี่พระจันทร์กัน สวัสดีค่ะ พี่พระจันทร์ สวัสดีค่ะพี่พื้นดินด้วยนะ สวัสดีค่ะพี่พื้นดิน วันนี้อากาศดีมากๆ แล้วลมก็พัดแรงมากๆด้วยเหมือนกัน คุณครูเห็นพี่ต้นหญ้าสูง ผิวปลิวไปตามลมไปทางซ้าย แล้วก็ย้ายไปทางขวา แล้วลมก็พัดพี่ต้นหญ้ามาข้างหน้า แล้วก็พัดพี่ต้นหญ้าไปข้างหลัง โอ้ลมแรงอีกแล้ว พี่ต้นหญ้าไปทางซ้าย พี่ต้นหญ้าลมพัดย้ายไปทางขวาอีก พี่ต้นหญ้าลมพัดแรงไปข้างหลัง แล้วก็ค่อยๆพัดกลับมาข้างหน้า เด็กๆพร้อมจะไปเดินป่ายามค่ำคืนกับคุณครูหรือยังนะ พร้อมหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะ นี่พร้อมนะ เราไปตอนกลางคืนเราต้องมีไฟฉายไปด้วยพร้อม ใครพร้อมแล้ว โอเค ไปกันเลย อุ๊ยคุณครูเจอสัตว์ตัวแรกแล้ว เดี๋ยวเราทำท่าของเขาไปพร้อมๆกันเลยนะ คุณครูเห็นสัตว์ตัวนี้นะคะ มีสี่ขา เขากางมือกว้างๆเลย แล้วเขาก็กำลัง บีบขี้เกียจอยู่ เอ๊ะเด็กๆรู้หรือยังนะ ว่าเขาคือตัวอะไร หมาป่านั่นเอง ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกัน อุ๊ย คุณครูเจอสัตว์ตัวที่สองแล้ว เดี๋ยวเราทำท่าของเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับสัตว์ตัวที่สองนะ คุณครูเห็น เขามีลำตัวแล้วก็หางที่ ยาว เอ๊ะ เด็กๆได้ยินเสียงของเขาไหมนะ รู้หรือยังเอ่ยว่าคือตัวอะไร ไปฟังเสียงเขาอีกครั้งนะ ตัวอะไรนะ งูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกัน เฮ้ย คุณครูเจอแล้ว เดี๋ยวทำท่าเขาไปพร้อมๆกันนะ เขามีปีก แล้วเขาก็บินได้ แล้วเขาก็บินต่ำลงมา แล้วก็บินสูง ขึ้นไป ปีกของเขาสวยงามมาก มีหลายสีด้วยนะ รู้หรือยังเอ่ยว่าเขาคือตัวอะไร ผีเสื้อนั่นเอง เฮ้ย อากาศดีมากๆเลย ลมก็เย็นมาก เดี๋ยวเราไปนอนนับดาวกันนะ พร้อมนะคะ หนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เดี๋ยวครั้งหน้านะ คุณครูจะมีภารกิจมาให้เด็กๆทำ เดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนกันว่านักเรียนเนี่ยจำสัตว์ที่เราไปเจอกันมา แล้วสามารถทำท่าทางของเขาได้ หรือเปล่า ชักอยากจะเห็นแล้วสิ เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อน พร้อมนะคะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย